สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพรชัยทรัพย์จรูญนายหน้าซื้อขายที่ดิน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะมาแนะนำขั้นตอน การ ซื้อที่ดินนะครับ ก็ มีเพื่อนๆบางคน อาจจะมีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งอยากได้ที่ดินแปลงเล็กๆไว้เพื่อสร้างอนาคต หรือทำสวนทำบ้านสวนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกขั้นตอนให้เพื่อนๆได้ไป ปฏิบัติกัน เป็นขั้นตอนพื้นฐานนะครับ ขั้นตอนแรก เพื่อนๆก็กำหนดมาเลยครับว่า ต้องการที่ดินกี่ไร่ ใช้ทำประโยชน์อะไรงบประมาณเท่าไหร่ ขั้นตอนที่2เพื่อนๆก็ ลองค้นหา นายหน้า ซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับตามจังหวัดที่ท่านต้องการ <coughs> สมัยนี้นายหน้าเก่งๆมีความรู้เยอะครับ แล้วก็บอก จุดประสงค์หรือความประสงค์ให้กับนายหน้าท่านนั้นไปว่า เพื่อนๆต้องการ ที่ดินประเภทไหน ไว้ทำอะไรงบประมาณเท่าไหร่ นายหน้าผู้นั้น เขาก็จะทำการคัด จัดส่งแต่ละแปลงแต่ละแปลง มาให้เพื่อนๆดูเบื้องต้น ใน Google ใน Landmap ก่อนเพื่อนๆก็จะเช็คได้ในเบื้องต้น ทาง Google นะครับ ขั้นตอนต่อไป เพื่อนๆก็นัดนายหน้า ลงดูสถานที่จริง ว่าแปลง เนี่ยมันสวย มันเหมือนในรูปเหมือนที่เราต้องการหรือไม่ มันตรงปกที่เขาส่งมาหรือไม่ ถนนทางเข้าออกดีหรือไม่น้ำดีหรือไม่เพื่อนๆก็ต้องลงพื้นที่ดูให้เรียบร้อย เมื่อเพื่อนๆดู พื้นที่เรียบร้อยแล้วแปลงนี้ถูกใจ เพื่อนๆก็ ให้นายหน้า นัดเจอเจ้าของ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเพื่อนๆเจอเจ้าของแล้ว เพื่อนๆก็ขอดูเอกสารจากเจ้าของนะครับว่า เอกสารที่ส่งมาเบื้องต้นนั้น กับเอกสารตัวจริงตรงกันไหม ข้อสำคัญนะครับผมแนะนำเพื่อนๆที่ยังไม่มีความชำนาญ ในเรื่องเอกสาร ให้ซื้อที่ดิน ที่เป็นโฉนดนส.4 จคุดแดงเท่านั้น อันนี้เพื่อความสบายใจนะครับเพื่อความสบายใจเพื่อความปลอดภัย เพื่อความสุข ในอนาคตของตัวผู้ซื้อเอง ควรจะซื้อที่ดินที่เป็นโฉนดนส.4 จคุดแดงเท่านั้น เมื่อเพื่อนๆได้เห็น เอกสารโฉนด จากเจ้าของตัวจริงแล้ว ให้ดูด้านหลังโฉนดนะครับว่า เนื้อที่ ตรงกับที่ นายหน้าส่งให้เราไหม ชื่อเจ้าของ ตรงกับคนที่นั่ง อยู่ตรงหน้าเราไหม ก็ขอ เช็คจากบัตรประชาชนนะครับ เพื่อความมั่นใจ ตรงนี้เราไม่ต้องไปเกรงใจนะครับ เพราะว่า ถ้ามันผิดพลาดอะไรขึ้นมา หมายความว่าเงินทองที่เราหามาได้ มันจะสูญเสียไป แล้วมันจะทำให้เป็นคดีความกันในภายภาคหน้า เพื่อนๆไม่ต้องเกรงใจครับ พูดได้เลยถามได้เลย จะพูดจะคุยอะไรคุยตรงๆเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจซึ่งกันและกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เพื่อนๆก็ ต่อราคาจบกัน ว่าควรจะจบ ในราคาเท่าไหร่ แล้วค่าใช้จ่าย ในการโอนกรรมสิทธิ์ใครเป็นผู้จ่าย และค่าใช้จ่าย ในการสอบเขตรังวัดก่อนซื้อ ใครเป็นผู้จ่าย และการซื้อขายครั้งนี้นะครับ จะซื้อขายกัน ตามเนื้อที่ ที่มีการตรวจสอบรังวัดใหม่ออกมา หรือว่าจะเป็นการซื้อขายแบบเหมาแปลง เพื่อนๆก็ตกลงกันให้เรียบร้อย การซื้อขายนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อขาย แบบ การสอบเขตรังวัด ก็หมายความว่าเมื่อสอบเขตรังวัดออกมาแล้ว เนื้อที่ถ้าตรง กับเอกสารในโฉนดทุกอย่างก็ถือว่าเป็นราคาจบ แต่ถ้าวัดแล้วเนื้อที่เพิ่มขึ้น เราก็จะต้องเพิ่มเงินให้กับผู้ขาย แต่ถ้า รังวัดออกมาแล้วเนื้อที่น้อยลง เรา ก็จะได้รับส่วนลด จากผู้ซื้อ อันนี้เรียกว่าการซื้อขาย จากการรังวัดสอบเขต จริงนะครับ แต่ถ้าเป็นการซื้อขายแบบเหมา หมายความว่าเราต่อราคาเรียบร้อยแล้ว จบราคานี้ จะสอบเขตออกมาจะมากหรือจะน้อยก็ให้ถือว่าเป็นการเหมา ไม่มีการลดเงินเพิ่มเงิน ต่อกันอีกต่อไป อันนี้เป็นหลักการเบื้องต้นนะครับ ก็ให้ ทำสัญญาจะซื้อจะขายกันนะครับ ในขั้นตอนต่อไปก็คือ การทำสัญญาจะซื้อจะขายต่อกัน ในสัญญาจะซื้อจะขาย เพื่อนๆก็ต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่าซื้อกับใคร เนื้อที่เท่าไร ตั้งอยู่ที่ไหน ตำบลอะไร หมายเลขโฉนดอะไร เขียนให้ละเอียดนะครับ เขียนให้ละเอียด ข้อตกลงต่างๆ เงินมัดจำ การรังวัดสอบเขต หรือข้อตกลงต่างๆที่เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็ทำให้รัดกุมระบุลงไปในสัญญาจะซื้อจะขายให้เรียบร้อย พร้อมกับวันที่จะนัดโอนกรรมสิทธิ์ว่าเป็นวันไหน ระบุให้เรียบร้อยนะครับ ว่าเราจะมาโอนกันวันไหนที่กรมที่ดิน การจ่ายเงินที่เหลือจะจ่ายยังไงอะไรอย่างไร ระบุให้ชัดเจนครับ พร้อมกับลงลายมือชื่อ และเป็นพยานกันให้เรียบร้อย อันนี้คือขั้นตอนนะครับ ผมจะย้อนไปนิดนึงก่อนว่า ก่อนที่เราจะทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับ ก่อนที่เราจะทำสัญญาจะซื้อจะขาย ก่อนที่เราจะวางมัดจำเพื่อนๆจะต้องขออนุญาตเขา ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเจ้าของที่ดิน ให้เรานำโฉนด หรือว่าสำเนาโฉนดของเขาเนี่ย ไปเช็คที่กรมที่ดินก่อนที่จะมีการวางมัดจำนะครับเพื่อนๆ ไปเช็คอะไร เมื่อเรานำสำเนาโฉนดของผู้ขายไปที่กรมที่ดินแล้ว เราก็ไปเขียนคำร้อง เพื่อขอเช็คโฉนดตัวจริงว่าตรงกับโฉนดที่เราซื้อไหม มีการอายัดที่ดินไหม มีคดีความไหม ที่ดินผืนนี้อยู่ในเขตป่าไหม อยู่ในเขตอุทยานไหม อยู่ในเขตสปก.ไหม เราต้องไปเช็คนะครับ เราต้องไปเช็คเอกสารโฉนดที่เราจะซื้อที่กรมที่ดินก่อน ว่ามันมีปัญหาอะไรไหม ถ้าไม่มีปัญหาอะไร เพื่อนๆค่อยนัดนะครับ ค่อยนัดทำสัญญาจะซื้อจะขายและวางมัดจำข้อนี้สำคัญนะครับ ข้อนี้สำคัญ ก็เน้นย้ำเพื่อนๆนะครับว่าก่อนที่จะทำสัญญาจะซื้อจะขาย เพื่อนๆจะต้องนำสำเนาโฉนดของผู้ขาย ไปเช็คที่กรมที่ดินว่าเป็นโฉนดตัวจริงไหม ตรงกับโฉนดที่เราจะซื้อไหม มีคดีความไหมโดนอายัดไหมอยู่ในเขตป่าไม้อยู่ในเขตอุทยานอยู่ใน เขตหวงห้ามต้องห้ามหรือไม่ เพื่อนๆจะต้อง ห้ามพลาดนะครับห้ามพลาด ในข้อนี้ก่อนที่จะมีการ ทำสัญญาจะซื้อจะขายนะครับเพื่อนๆ ผมเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำ เพื่อความสบายใจของเพื่อนๆและเพื่อนๆจะได้ที่ดินที่ปลอดภัยไม่มีปัญหาใดๆ ก็หวังว่าการพูดคุยวันนี้ ก็จะทำให้เพื่อนๆที่ต้องการจะซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งเนี่ยเกิดความสบายใจขึ้นนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี มีปัญหาอะไร โทรมาคุยกับผมได้ 062-446-1932 พรชัยทรัพย์จรูญ นายหน้าขายที่ดินเชียงใหม่ ขอบคุณครับเพื่อนๆ